เมนูมื้อเช้าที่บ้านสวนนะคะ ก่อนจะลงนากันค่ะกำลังเดือดเดือดเลยค่ะทุกคนมาเด้อกินข้าวนำกันค่ะจะได้ไปลงนาซอยกันเนี่ยจ้า มาช่วยดำนาหน่อยจ้า สวัสดีค่ะ มาพบกับบ้านสวนตอนเช้าๆเหมือนเดิมค่ะ ยายไปเอาไซมาแล้วนะคะทุกคน
เยอะ
ว้าย
ว่า
กุ้งเยอะเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ มื้อเช้าของพวกเราวันนี้ก่อนลงนาเหมือนเดิมนะคะแม่ตุ๋มต้มมะเขือพวงไว้ เดี๋ยวยายให้ยายเทให้ดู โอ้กับข้าว กุ้งตัวงามๆทั้งนั้นเลยค่ะทุกคน โอ้มันนี่กุ้งมันสดเนาะไอ้ถังมันน้อยไป เสียดาย โอ้โห วันนี้ได้เยอะเลยค่ะ มีแต่กุ้งทั้งนั้นเลยค่ะ ตัวงามๆหาอะไรปิดไว้ก่อนดีกว่ามั้ง กับข้าวของเราวันนี้ก่อนลงนานะคะ บรรยากาศที่บ้านสวนแบบลูกทุ่งลูกทุ่งค่ะ หน่อไม้เมื่อวานนี้ไปหักมาแล้วนะคะ ทุกคน ว่าจะเอามาเขาเอิ้นยังไงแม่อูหน่อไม้เด้อ ก็ใส่ย่านางใส่ใบแมงลักเนี่ยค่ะ กินกับ พริกกะปิ แล้วก็ ใส่ดอกกระเจียวด้วยค่ะ หอมๆ นี่ค่ะ ดอกกระเจียวในทุ่งนา ตื่นเช้ามาเราก็เดินหากับข้าวเลยเดี๋ยวแม่ตุ๋มพาไปดูทุ่งนาเช้าวันนี้นะคะ ได้ขนุนสุกมาด้วยหนึ่งลูกค่ะ โอ้กุ้งแม่ เนี่ยค่ะ หาอยู่หากินตามบ้านเราอะนะคะ กุ้งนี้ก็ ในทุ่งนาเราเนี่ยค่ะ เดี๋ยวมาดัดแปลงเมนูเมื่อวานนี้ทอดไปแล้วนะคะ วันนี้น่าจะเบื่อ ตัวงามงามค่ะทุกคน
ผู้ใหญ่ขึ้นที่นู่นล่ะตัวน้อยแรกมันตัวบ่ใหญ่
เนาะกุ้งตัวงามดีดี
มื้อนั้นตัวบ่ใหญ่เด้อมันพ่อไปใส่มื้อแรก
สวยๆเลยค่ะ เดี๋ยวคิดเมนูก่อนนะคะ ทุกคนใครคิดออกก็ช่วยบอกแม่ตุ๋มด้วยนะคะ รีบกินรีบลงนาค่ะ เดี๋ยวแม่ตุ๋มพาไปดูนาตอนเช้านะคะ ตื่นเช้ามาพ่อบ้านลงนาแต่เช้าเลยค่ะ เพราะว่าตอนกลางวันมันร้อนนะคะ เราก็อาศัยทำตอนเช้าด้วยกลางวันก็พักไปด้วย ทุ่งนาเริ่มเป็นสีเขียวแล้วค่ะ เดินผ่านตรงนี้หอมขนุน ขนุนสุกอีกแล้วค่ะทุกคน หอมมากเลย อุ้ย นิ่มแล้วเนี่ย เดี๋ยวต้องมาเอาไปละค่ะ ลูกนี้สุกอีกแล้วค่ะ ของหวาน ทำงานเหนื่อยๆขนุนช่วยได้ค่ะ กินของหวานนะคะ ช่วงพักเบรก วันไหนไม่มีผลไม้แม่ตุ่มก็ห่อขนมไปช่วงพักเบรก พาไปดูพ่อบ้านนะคะ พ่อบ้านลงแต่เช้าพ่อบ้านบอกว่าสายๆมันร้อนมันเหนื่อย ทั้งเหงื่อทั้งปวดหลังนะคะ อาศัยทำตอนเช้าแต่แม่ตุ๋มอะ ลงขี้โคลนแล้วมันจะมีเศษไม้เศษอะไรอะระบมไปหมดเลยค่ะต้องใส่รองเท้าบูทลงแล้วก็ โอ้ กว่าจะได้กินข้าวแต่ละเม็ดเนาะไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะ ได้กี่มัดแล้วเนาะ <laughs> โอ้ย เกิดเป็นลูกชาวนา จะไม่ทำมันก็เสียดายค่ะทุกคนตาว่าจะไม่ทำไม่ทำว่าจะให้เขาทำก็อดทำไม่ได้ให้เขาทำจริงแต่ตัวเองก็ยังเอาไว้อีกแปลงนึงค่ะแปลงใหญ่ด้วย ช่วงนี้แม่ตุ๋มก็จะอัปเดตแต่ ที่ทุ่งนานะคะนู่นตาก็อยู่นู่นค่ะ ตื่นเช้ามาก็ทำนู่นทำนี่แม่ตุ๋มก็จะไปทำกับข้าวแล้วค่ะ มาเก็บภาพบรรยากาศตอนเช้าๆฝากทุกคนก่อน พอบ้านตื่นเช้ามาก็ลงนาเลย เวลาทำเราก็อยากให้มันเสร็จอะเนาะอยากให้มันเสร็จเร็วๆเดี๋ยววันนี้ จ้างคนมาช่วยด้วยค่ะหาคนยากค่ะ เพราะเขาก็ติดงานกันหมดเนาะไม่มีใครมารับจ้างดำนาเลยก็เลยต้องลุยกันเองแม่ตุ๋มลุยมา4 วันแล้วระบมไปหมดทั้งตัวเลย ทำเต็มๆแล้วมันก็เหนื่อยเนาะ ทำชั่วครั้งชั่วคราวมันก็แป๊บแป๊บแป๊บนี่มันก็ไม่เท่าไหร่ เดี๋ยวนี้เราลุยเต็มๆเลยค่ะ เราก็อยากแบ่งเบาภาระตากับยายนะคะให้เขาเหนื่อยน้อยที่สุด บอกปีหน้าตาไม่ต้องทำแล้วถ้าทำก็ให้หว่านเลยค่ะ ไม่ต้องมาถอนมาดำแล้วมันหนัก แต่ตาเขาก็บอกว่าผลผลิตสู้ดำไม่ได้นะคะถ้าดำมันจะ รวงข้าวมันจะเป็นรวงดีกว่า ตาบอกว่านาเรามันน้อยดำเอาดีกว่าแต่น้อยนี่ก็โอ้โห นี่น่าจะ3 ไร่กว่าค่ะแปลงนี้ ไปเก็บมะเขือเพิ่มอีกเช้ามาก็อยู่อย่างเงี้ยค่ะแม่ตุ๋มก็จะ อัปเดต แต่ละวันแต่ละวันให้ทุกคนดูนะคะ ตรงนี้ก็เป็นทุ่งดอกไม้ค่ะ มองงี้ก็สวยดีนะคะดอกไม้แบบบ้านๆเราเนี่ยค่ะแต่มันก็ เห็นแล้วไม่ก็มีความสุขอะนะคะทุกคน โอ้ยสะอ่อนตะกุ้งอะจ้ะ จักจิเฮ็ดอีหยังกินดี เนาะ โตเงามงาม โอ้ยดูดิ
ซื้อเขาเมื่อหน่อยเด้อหลายบาท โอ้เขาเนาะหลาย
ยายคิดเมนูได้แล้วค่ะจะทำพริกกุ้งนะคะแต่เคล็ดลับของยายก็คือ เพิ่มก้านกล้วยดิแม่เอาก้านกล้วยอะค่ะทุกคนมาตำก่อนนะคะให้หนวดเขาออกค่ะไม่งั้นเดี๋ยวเขาทิ่มปากนะคะ
ออกมาติดเป็น
โอ้ออกมาเต็มเลย เนี่ยค่ะทุกคนเมนูเช้าของพวกเราค่ะ ง่ายๆสไตล์บ้านสวนนะคะแต่ละพื้นที่ก็กินไม่เหมือนกันนะคะเราชอบกินแบบนี้เราก็จะทำแบบนี้กันเนาะ แล้วแม่ตุ่มก็ อุหน่อไม้จ้ะอุหน่อไม้เนี่ย ใส่หน่อไม้ ในนี้ก็มีหน่อไม้ใบย่านางนะคะแล้วก็ ใส่เกลือไปนิดนึงรสดีไปนิดนึงนะคะ ทีนี้แม่ตุ่มก็จะใส่ตะไคร้ใบมะกรูดนะคะให้เขาหอมๆนะคะ ใส่ตะไคร้ใบมะกรูดลงไป แม่ตุ่มชอบกินแบบนี้ค่ะแล้วก็เอาไปกินกับพริกป่นนะคะพริกผงเราอะ พริกป่นแล้วก็บีบมะกรูดใส่อย่างเงี้ย ยายพากินแบบนี้มาแต่น้อยเนาะเราก็ชอบแบบนี้เมนูแบบนี้ โหอันนี้คือหนวดกุ้งนะคะที่ยายเอาหยวกกล้วยอะค่ะ มันก็จะทำให้ หนวดเขาออกไปหมดนะคะอันนี้แม่ตุ๋มก็จะใส่ดอกกระเจียวไปด้วยกระเจียว ทุ่งนาเราเนี่ยค่ะไปเก็บมาใส่มันจะได้หอมๆนะคะ แล้วก็ปล่อยให้เขาเดือด เดือดสักพัก แล้วเราก็เพราะว่ามันสุกแล้วค่ะหน่อไม้เราเอาไปเผาแล้วนะคะ แล้วก็ใส่ใบแมงลักก็กินได้แล้วค่ะเมนูเช้าๆของเรา อันนี้คือแกงต้นเผือกนะคะทุกคนเพิ่งเคยกินค่ะอร่อยค่ะ ยายขุดทั้งหัวทั้งต้นนะคะมาแกงอะค่ะเหมือนแกงนางหวานบ้านเราเนี่ยค่ะแต่เอาเผือกทำอร่อยกว่าเยอะเลยค่ะ อร่อยกว่าบอนจืดเยอะเลยค่ะทุกคน อันนี้แกงเสร็จแล้วนะคะแม่ตุ๋มไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะ มันยุ่งหลายอย่างกันเลยไม่ได้ถ่ายค่ะเลยให้ทุกคนรู้ว่าวันนี้เรามีเมนูอะไรก่อนที่เราจะลงนากันนะคะ อูน้องแม่ตุ่มก็กำลังเดือดเดือดเลยจ้า ได้เวลาลงนาอีกแล้วค่ะ เอาดำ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 ตกใจใส่แมสแล้วหมาตกใจ วันนี้มีผู้ช่วยมาเพิ่มอีกหนึ่งนะคะ แดดร้อนแต่เช้าเลยค่ะทุกคนตอนนี้ก็8 โมงเกือบครึ่งนะคะ วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวแม่ตุ๋มมาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าจะได้ประมาณเท่าไหร่ ยายลงไปแล้ววันนี้มีคนงาน6 คนนะคะน่าจะเสร็จค่ะ ไม่ใช่เสร็จน่าจะได้เยอะเกือบๆอะค่ะ ผีเสื้อสวยๆมาตอมดอกไม้ ค่ะเดี๋ยวแม่ตุ๋มลงนาก่อนนะคะ ฮะ
เตาแล้วเอาสีม่วงมาไปผัดอ่ะแซ่บคือกัน
ยายเอาสายบัวมาอีกแล้วค่ะทุกคน
เอาสีม่วงมาลองมึง
เออ
งั้นสิได้เอาผัด
มันกรอบดี วันนี้พาทุกคนมาอัปเดตทุ่งนาค่ะตอนเย็นแล้วนะคะ แม่ตุ่มขึ้นมาแล้ววันนี้ขึ้นเร็วหน่อยประมาณ 5:30นะคะตอนนี้ แดดยังแรงอยู่เลยค่ะ บุกมา5 วันแล้วนะคะทุกคน พรุ่งนี้มันเหลือนิดนึงแล้วค่ะพรุ่งนี้น่าจะเสร็จค่ะก็เลยขึ้นเร็วหน่อย ปกติแม่ตุ่มก็จะอยู่เกือบทุ่มนึงอะนะคะ แต่วันนี้เหนื่อยมากเลยค่ะหลายวันติดกันเลย ก็จะเหลือประมาณตรงนู้นนะคะพรุ่งนี้ก็น่าจะเสร็จแล้วค่ะ วันนี้ได้เยอะค่ะเพราะว่าวันนี้มี พี่เข้ามาช่วยด้วยนะคะ มันก็เลยได้เยอะ แล้วก็ไปถอนกล้าได้ประมาณอีก100 มัดถอนมาดำพรุ่งนี้ค่ะ พรุ่งนี้น่าจะเสร็จแล้วค่ะ บรรยากาศทุ่งนาตอนเย็น เสียงกบเสียงเขียดก็ร้องค่ะทุกคนได้ยินไหมคะ เสียงพ่อบ้านตัดหญ้า ขึ้นจากนาพ่อบ้านก็ไปตัดหญ้าต่อนะคะ กล้ามันดีค่ะพอเราดำเสร็จปุ๊บมันก็ถอดเลยค่ะถอดยอดใหม่เลยเขียวเลยค่ะ น้ำมันเยอะด้วย อีกสักหน่อยตรงนี้ก็จะเป็นทุ่งนาสีเขียวสวยๆแล้วค่ะทุกคนทะเลก็จะหายไปแล้ว ช่วงนี้แม่ตุ่มก็จะอัปเดตทุ่งนาทุกวันนะคะ เพราะว่าแม่ตุ่มดำนาทุกวันเลยค่ะ นี่ เมื่อกี้ยายมาเอาบัวตรงนี้ค่ะ เอาบัวไปผัด ตาเขาไม่ชอบกินหมูนะคะกินปลาบ่อยๆตาก็เบื่อค่ะตาชอบกิน ผัดสายบัวแล้วก็ อะไรนะที่ตาชอบกิน บอนจืดค่ะแกงบอนจืดอะไรอย่างเงี้ยค่ะตาจะชอบกินแบบนี้นะคะแบบที่ไม่มีเนื้อสัตว์เนี่ยค่ะ บางวันตาแม่ตุ๋มปอกมะม่วงไว้ตากินข้าว พริกป่นแล้วก็มะม่วงแม่ตุ๋มลองกินดูก็อร่อยดีค่ะทุกคนบางทีกินหมูอะไรมันก็เบื่อเนาะ กินหมูกินปลาวันนั้นแม่ตุ๋มเอาแม่ตุ๋มก็เบื่อละ ลองกินเหมือนตาอร่อยดี นี่ไม่มีเวลาทำเลยค่ะทุกคนเช้ามาแม่ตุ๋มก็ลงสวน ว่าจะทำวายยังไม่ มันสุกไม่พร้อมกันด้วย ยังไม่มีเวลาทำเลย มือนี่ดำไปหมดเลยค่ะดำนา เปรี้ยวจริงๆอะ เดี๋ยวจะเก็บใบแมงลักไปให้ยาย คลิปนี้ก็ ฝากทุกคนด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราบ้านสวนด้วยค่ะ ดูพ่อบ้านปลูกมังคุดนะคะ เอาทางมะพร้าวมาบังแดดให้เขาพอมีแสงลำไรลำไรอะค่ะ แล้วนี่ก็ทุเรียนค่ะ นี่ก็ต้นทุเรียน เผื่อมันจะรอดนะคะ รอบที่ 3 รอบที่นี้รอบที่ 4 แล้วนะคะ ดูแลอย่างดีค่ะ คลิปนี้ฝากทุกคนด้วยนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราบ้านสวนด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ